Good luck ทุกคน ไม่ใช่ good luck สิ หวัดดีทุกคน ตอนนี้เราอยู่แมป GRG หรือแมปที่ผมจะเรียกมันตลอดเลยว่าแมปบ้านนอก แต่ตอนนี้ผมกลายเป็นคนในเมือง แต่ก็จะเรียกว่าบ้านนอกอยู่ดี และเนี่ยฮะ ที่คุกเข่า ในคลิปนี้เป็นคลิปที่แหลกมั้ง แหลก แหลกมั้ง มั้งนะ ไม่ แต่คลิปนี้จะเป็นคลิปที่ โอ้ เพื่อน ยืนมานานแล้วมั้ง อาขาย เย้ ในคลิปนี้เราจะมาทำคลิป ทำคลิปอยู่นั่นแหละ ในคลิปนี้ภารกิจของเราคือ การหาเงินให้ครบ 600 บาท ซึ่งนานแน่นอน แต่ดูเพลินๆ งั้นเรามาเล่นกัน ไม่เก็บค่าเช่าหรอกใช่ไหม โอเค งั้นเราเริ่มแรก ซื้อกับข้าว เอา ควย ออกมาปล่อยเหรอ เสร็จแล้วเคี้ยวใช่เหรอ โอเค เราต้องหาเงินให้ครบ 600 บาท งานเราก็จะเยอะนิดนึง นี่ อันนี้ฮะ อันนี้ ตัวตลก อีทเรนิตากู โอเค งั้นเราเริ่มทำงานได้เลยนะฮะ งานเราจะทำงานที่อะไรก็ได้ โอ้ ข้าวไม่พอ มีคนขโมยข้าวหรือพวกไอ้เนี่ยแหละ วาย ออกมาไม่ได้ อย่าตบกู เราก็ไปทำงานเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะฮะทุกคน อีทเรนิตากู ทำไปยาวๆฮะ อาจจะเร่งสปีดนิดนึงนะตอนแรก เพราะงานอันนี้ทั้งสวน กูทำแค่นี้ โอเค เราจะเร่งสปีด เอาคูณ 10 ไม่ถึงคูณ 8 เอาคูณ 8 ไม่ เอาคูณเท่าไหร่ได้ กูจะเร่งสปีดเลย เอ้ย เอ้ย โอ้ ทุกคน ผมเจ็บตัวมากเลยว่ะ เฮ้ย ทำไงดีวะ เออ พยาบาลอยู่ไหมอะ ต้องการรักษา โอ้ย ทุกคน มันวุ่นวายกว่าเดิม โอ้ อีส หิวกับข้าว หิว เร็ว ด่วน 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 ไอ้พวกนู่นมันมาตีกูเฉย เนี่ย ไอ้พวกเนี่ยมันตีแบบไม่รู้ภาษา ไม่รู้เรื่องเลย แซ่บ เติมเลือดอีกดีกว่า ไม่ มันหมดแล้ว Medic ด็อกเตอร์ เออ ด็อกเตอร์มันอยู่ไหน กูยังไม่รู้เลยนะทุกคน พวกเราต้องมายืนรอด็อกเตอร์ ซึ่งด็อกเตอร์หายตัว ด็อกเตอร์ตายแล้วหรือเปล่า หรือว่าเราต้องเป็นด็อกเตอร์วะ ด็อกเตอร์งานดีดีฮะ เหลือ 2 บาท หมอจ๋า อยู่แม่ม โอเค หน้าที่กู เดี๋ยวกูนั่งเอง มึงออกไปเลยควย เออ ดูซากศพกูดิ มาเร็ว แม่ยายจ๋า งานดี งานดีนะหมออะ เออ นั่งเพลินๆ มาก เออ 9 โมงแล้วเนาะทุกคน แบตเหลือ 72 แล้วดูศพผม โอ้โน โอ้โน เนาะ ตีเขาทำไมวะ ผู้นำนะเว้ย เออ ผู้นำโดนไล่ฆ่าวะ ตายแล้ว ยัง ยัง มีใครจะมาไหม ใครก็ได้มาซื้อของหน่อยสิ เออ อันนี้ยามนะฮะ ยาม ยามใช้เงินตั้ง 600 แต่ผมจะเก็บเงินคนเช่าบ้านนะ เอ้ย มึงไม่เห็นมีตัวขาดเลย มึงซื้อได้ไงวะ โอ้ ปยอ ทำไมเงินเหลือศูนย์วะ เร็ว มึงฟ้าวซื้อสิ มึงไม่รู้เรื่องอะ ไม่รู้เรื่องก็รีบซื้อ รีบส่ง รีบซื้อ เออ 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 ฟรี ฟรีหมดเลยอะ ว่าอยู่ทำไมไม่ได้เงิน เอาแล้วกูจะได้เงินได้ไงวะ โอ้ เสียดายไม่ได้เงิน ทำไมไม่ได้เงินน่ะ อือหือ ตีเขา ตีมัน เดี๋ยวตูฮิวเอง เดี๋ยวตูฮิว ตูฮิวไอ้คนช่วย เฮ้ย อย่าลืมเข้ามานะเว้ย โอ้ย นอไปไหนแล้วนี่ มา มา ของฟรีเนี่ย เนี่ยฟรี ไม่รู้ทำไมต้องฟรีด้วย โอ้ ฟรีมันก็ไม่ได้อะไรเลยดิ โอ้ เราชนะศึกสงครามแล้ว มาเดี๋ยวฮิวให้ มาดิ เดี๋ยวฮิว ฮิวได้ 2 บาทหนุนโคตรดีเลย มาเดี๋ยวฮิวให้ เออ นี่ไงทุกคน หมองานดีจริงด้วย แมปนี้แมป GRG นะฮะ หรือสำหรับผมแมปบ้านนอก เออ แต่ตอนนี้ผมเป็นคนในเมือง เมืองที่ดูบ้านนอกมากเลย มึงอย่ามานะ โดนกูต่อยนะ เป็นไรมาฮะยาม โอเค เรียบร้อย เออ เริ่มหิวข้าวแล้ว มาซื้อกับข้าวดีกว่า เนี่ย คนขายเนี่ย อุ้ย ข้าวหมดแล้ว Eat rainy taco อาราตุไต ทาโก All you can eat want to sell we to me Eat rainy taco นำนำนำ เอาไม้หมดแล้วทุกคน สวยแล้วว่ะ ไม้ธรรมดา ค้อนธรรมดา ค้อนเทพไม่มีเงิน ไอ้นนท์หนังเงิน แต่เราเอาของฟรีดีกว่าว่ะ Eat rainy taco ตัดไม้ข้างบ้านด้วย เอามาดิ เอามา เย้ ไปหาทำงานดีกว่า อุ้ยเพื่อน คนเก็บค่าเช่าบ้าน แต่เราไม่มี โคตรคูล มาม่ามิยา เออ thank you หลายๆ เออ หิวข้าวมากเลยเรา โอเค กลับมาอ้วนเหมือนเดิมละ เป็นไงบ้างทุกคน ตีให้มันตายเลยนะ เดี๋ยวต่อยเอง เย้ เดี๋ยวมันยังไม่ตายเพื่อน กูต่อยมึงตายนะ ถ้ายังไม่ตายอะ ตบมึงตายเลยนะ อ้าว ประตูพังแล้วอ่ะ เรามาซ่อมประตูกัน พวกมึงห้ามออก <laughs> อ้าว ทำไมมันลดวะ โอเค เราว่าเราไปฮิวเอา หนู ทำไมมันต้องฟรีทุกอย่างด้วยอะ รักษา โอ้ โน โนมี รักษาผู้คน อาจจะไม่ต้องจ่ายภาษี ทุกคนชอบคุณ ข้อเสีย บางครั้งคนเราก็โหดร้าย บางทีเราก็ควรฆ่าพวกมัน หมอเป็นหมอ เออ งั้นนั่งเพลินๆ ดีกว่า นั่งเพลินๆ เนี่ยแหละ โอ้ย ทุกคนนะ มันฟรีตลอดเลย เราไม่มีเงินอะ ตัวตลก 150 เออ แล้วทุกคนเดี๋ยวสิ ไอตัวนี้มาได้ไงวะ ต้นไม้เลโก้ เราไปหาทำอย่างอื่นกัน ที่มันไม่ใช่มานั่งอยู่เฉยๆ <sighs> กล้วย สะดุดกล้วย เออ อ่ะ เออ I wanna run away เงินคงไม่ถึง 600 บาทนะทุกคน ดูเงินดิ น่าแน่นอนฮะ แต่ว่าเนี่ย ทำไมไอ้พวกนี้มันฟรีเงินเลยไม่ได้เนี่ย ซ่อมมัน ซ่อมหน่อยสิ เออ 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 sorry sorry นั่งแล้ว นั่งแล้ว ไอ้ไทยแลนด์เนี่ย เพื่อนใส่หมวกไทยแลนด์ด้วย โอเค ทุกอย่างฟรี ฟรีหมด มึงจะซื้ออะไร ไม่ซื้อ ไม่ต้องซื้อ Oh my god. โอ้ย ไม่ได้เงินเลยอะ คุณค่ะ เดือน อย่า กูไม่มีภาษี ถ้ามึงจ่ายภาษีกูมึงตายนะ รู้ไหม กูจะไม่ช่วยมึง แค่นั้นอะ ถ้ามึงมาเก็บภาษี อัตราภาษี มันไม่ได้เงินเหี้ยอะไรเลย ตอนมีคนมาซื้อเนี่ย กูเนี่ยแหละ กูเสียเงินเพียงคนเดียว เอ้ย อย่ามาฟันดิ แม่งเฮือนกูนะเนี่ย มันจะพัง ห่วย ออกไป โอ้ หวัดดีเพื่อน เพื่อนนายแขนขาดขาขาดแล้วนะ เฮ้ย เข้ามาฟันทำไมวะ โอ้ นิสัยไม่ดีอะ เพื่อนไม่ซื้อร่างอะ เพื่อนหาย เพื่อนร่างกายหายหมดแล้ว อย่าลืมต่อยพวกมัน เฮ้ย มีคนมาเก็บภาษีอะ น่ากลัวจังเลย คนเก็บภาษีโคตรน่ากลัวเลยอะ กูไม่มีภาษี กูไม่ได้เช่าบ้าน ตอนนี้ทุกคนคือแบบ มาซื้อแบบไม่จ่ายเงินหมดเลยอะ โอ้ ปะควยเอ้ย เจ้าหน้าที่ที่ดินมึงมาดูอะไรวะ อย่ามาจุกไข่กูดิ เฮ้ย ค่าเช่า เออ นี่มีป้าย มีลูกศรตรงหัวด้วย เราเล็งตรงหัวแล้วก็พุ่มเลย ฮิว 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 งานดี งานดี ได้ฮิว ได้ฮิว อุ้ย กูมาฮิว ฮิว ฮิว Healing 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 กูบอกฮิว มาฮิวเร็ว เย้ ในที่สุดกูได้เงินสักที ฮิว ห่วย บักนี่แหม อุ๊ย โอ้ย ข้าวหายหมดแล้ว นั่นแหละ โอเค ได้ข้าวแล้ว นิจาโก อีทเวนิจาโก อานูนูนอาย อยากได้เก้าอี้ล่ะ ขอเอาอี้อ่อยอะเพื่อน เราขอเอาอี้อี เพราะอูอยากเอ็น มันไม่มีอาแอน เพราะอูออบอิงอี อังอูอาเอียอาอู อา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  บัวไอ้นี่ เราต้องซ่อมให้มันกลับมาสู่คูเหมือนเดิม เราห้ามให้มันพัง ถ้าประตูพังพวกเราชิบหายทั้งที่นี่เลย เงินเดือน ได้เงินเดือนด้วย ไม่ ห้ามพัง พวกมึงทำไม่พังหรอก ถ้ายังมีคนยืนอยู่ตรงเนี้ย โอ้ย ใช้ระเบิดทำไมเนี่ย กูว่ากูตายอะ เฮ้ย ไม่มีทาง ไม่ให้เข้ามา กูไม่ให้ โอเค แล้วเราต้องฮิวหมอว่ะ เราต้องมากลายเป็นหมอ เราต้องฮิว โอ้ เชี่ย ระเบิด กูตายแล้วนะ อย่ามาสนใจกู เออ ซิกมากิ้งกือ เพื่อน เชี่ย น้ำท่วมทุกคน น้ำท่วมนี่ฮะ เป็นน้ำท่วมที่พวกเราต้องว่ายน้ำหนี เราต้องขึ้นมาบนนี้ ดึง เออ อยู่บนหลังคา กินข้าว กินอีกสิ เอาเรียบร้อยหมด เออ 9 โมง ตอนนี้อัดไปแล้ว 17 นาที แล้วว่าเรานาน เราต้องเร่งสปีด แม่น โอ้ Fish food vending อาหารปลา ใส่อาหารปลา เยี่ย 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 เพื่อน เฮามาฮักษาเจ้า มาพี้แหน่ แหนม แหนม เดี๋ยวมาฮิว อิดเวนิตากู เรามาฮิวเขากัน เดี๋ยวถ้าเขาตายขึ้นมานี่เราซวยเลยนะ โอ้ มันให้คิวไอ้พวก โอ้ มีคนสมัครมาด้วย มีคนอยู่บ้านนอกและจะเข้ามาในเมือง It's rainy taco, it's rainy taco. เพื่อนหิวข้าวตาย น่าสงสาร เจ้าเป็นหยัง เจ้าเป็นหยังบ่ ฮิวแม่ม ไอ้นี่เป็น ไอ้คนนี้เขาเป็นโรคประจำตัว อุ๊ย คนนั้นเลือดเหลือน้อย เราต้องรีบมาช่วย It rainy taco. How now should I taco? Are you kidding? Why don't you sell this to me? It rainy taco, it rainy taco. How are you die? วิ ตรงนี้น่าวอลฮอปมากเลยอะ วอลฮอปยากมากเลย เพราะว่ามันแหลก โอ้โห อันนี้ก็มาอีก It rainy taco. อย่ามาเก็บภาษีกู เพราะกูไม่ได้ใส่ภาษี อย่ามาเก็บค่าเช่า กูไม่ได้เช่าบ้าน โว้ย It rainy taco, taco. Are you kidding? Why not it's so season? It's rainy taco, it rain taco. อีไฮ เอา ต่อยกูหาพ่อมึง กูไม่ฮิวนะ กูไม่ฮิวมึงนะ กูไม่ฮิวมึงนะ ถ้ามึงมาซื้อ กูไม่ให้มึงซื้อนะ ไอเนี่ยมันไม่รู้เรื่อง มันเพิ่งเล่น มันเลยโง่ โง่ โง่ เอาคำนี้ไปเลย อย่างโง่ โอ้โน โอ้โน ถ้าเรากดไปมันจะเสียเงินทั้งหมด No อ้าว เราเป็นอยู่แล้วนี่ ลืม เอ้ย ต่อยหาพ่อหาแม่มึงดิ มาดิ ไว้ต่อยไม่โดน <laughs> โง่จัดเลย นำมาเป็นตัวตลกแทนดีกว่า แต่อาชีพหมอก็สำคัญนะ แงว ตัวตลกหวัดดี มาเร็ว ชุบชีวิตเพื่อน ชุบชีวิต ชุบชีวิต เฮ้ย แล้วใครเลือดเหลือน้อย หมอเป็นหยังเนี่ย It rainy taco. How now to die? ตูตู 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 ดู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  It rainy taco. อย่า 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 เราไม่หิวแล้ว เราไปเปลี่ยนร่างเป็นตัวตลกดีกว่าวะ หมอมันก็มีอยู่ แต่ตัวตลกมันดีกว่านะเว้ย เงินก็ได้เยอะ เย้ I am a ตัวตลก เสียเงินเยอะแต่ของดีแน่นอนนะ ไม่น่าไปซื้อเลยอะ เราจะวางกล้วยดักไว้ตรงหน้าฮ้าน ถ้าใครเดินมาแล้วสะดุด เดินมาแล้วสะดุด วางไว้ อะไรเพื่อน มันต้องมีคนสะดุด วางดิ วาง โอเค เนี่ย ดูยังสะดุดเองเลย แล้วมาขายของกัน เอาว่าจะมีคนมาซื้อแล้วสะดุดกล้วยตายนะ โอ้ man come on ตรงนี้ไงค่ะ มันชอบมีคนมาซื้อเยอะ สะดุดตายเนี่ย เออ อย่า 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 อ้าว วางดิ กินน้ำ กินอวด วางกล้วยไว้ เหยียบมาสะดุดตายนะ เออ ลุก Get ready ตับ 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 จับ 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 นี่ เฮ้ย เพื่อน แน่ใจเหรอว่าจะซื้อ ซื้อปุ๊บสะดุดกล้วยเลยนะ อ้าว รอดเฉย วางดิ โอเค ไม่ได้ เราต้องมาคุกเข่า คุกเข่า วางของ เออ เอาทุกคน เอาแค่นี้ดีกว่า เพราะว่า นานเกินไป เป็นบ้านนอกไปได้แค่ไม่นานเอง